ค่ะ ตอนนี้คุณครูได้มาเที่ยวที่น้ำตกแม่ขมิ้นนะคะ เป็นชั้นที่ 2 ค่ะ ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ค่ะ น้ำตกก็สวยงามมากทีเดียวนะคะ ตรงนี้ก็จะมีน้องๆเล่นอย่างปลอดภัยค่ะ แล้วก็มาดูอีกชั้นหนึ่งนะคะ เป็นชั้นที่ ค่ะ ชั้นนี้เป็นชั้นที่วัยรุ่นเล่นกันนะคะ แล้วก็ลูกชายก็ได้มากระโดดอยู่ที่ชั้นนี้นะคะ พี่น็อต พี่น็อต ขึ้นมาโดดอีก ขึ้นมาโดดอีก ค่ะ นี่ก็น้องๆวัยรุ่นก็กำลังกระโดดกันนะคะ ค่ะ น้ำตกแม่ห้วยขมิ้นนะคะ ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ สวยงามมากนะคะ เป็นครั้งแรกที่คุณครูแล้วก็ลูกๆได้มาชมนะคะ มาเที่ยวชมต้องขอบคุณแม่ปุ้ยค่ะ คุณครูอัชชาพันธ์ ที่ให้ความอนุเคราะห์ให้ความกรุณาขอบคุณผู้พันธรนะคะ แล้วก็คุณแม่บ้านนะคะ ที่วันนี้ให้การต้อนรับค่ะ อยู่ที่น้ำตกแม่ห้วยขมิ้นนะคะ น้ำตกสวยมากเลยค่ะ
วิดีโอหน่อยออก
ค่ะ น้ำตกนะคะ เป็นชั้นที่สูงนะคะ กระโดดลงไปประมาณสัก 5 เมตรได้นะคะ ประมาณสัก ค่ะ ประมาณสัก 3 ถึง 5 เมตรนะคะ ค่ะ ตอนนี้ลูกชายกำลังจะกระโดดแล้วนะคะ พี่น็อตค่ะ เอา หนึ่ง สอง สาม ไปแล้วค่ะ ไปนะคะ ไปแล้ว ค่ะ ก็สมใจเขานะคะ วันนี้ได้พาลูกมาเที่ยวชมน้ำตก ให้ลูกได้มีความสุขในช่วงของวันหยุดยาวนี้นะคะ ค่ะ คุณครูก็ขอนำเสนอน้ำตกสวยๆแห่งนี้นะคะ อีกหนึ่งแห่งสำหรับเป็นที่พักผ่อนท่องเที่ยวนะคะสำหรับเพื่อนๆชาวเฟซค่ะ ได้ชมกันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ